ขอบคุณด้วยครับ
นนท์เป็นไงบ้างคะกวาดไปกี่รางวัลวัน
เอ่อตอนที่เห็นตอนนี้คือสี่ถ้วยนะครับผมเข้าชิงทั้งหมดคือหกได้เราได้ไปสามรางวัลครับแล้วก็จริงๆที่งานน่ารักมากคือมีปริมาณถ้วยที่ให้กับคนทำงานเบื้องหลังจริงๆด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยณณตรงนี้เลยนะนนท์นนท์อยากให้แบบ
มีสามรางวัล
พี่ๆได้สองคนเนี่ยได้พูดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยดึงพี่ๆเข้ามาเพราะว่าในส่วนของปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ตัวนนท์เองก็ทำงานอย่างหนักหน่วงครับที่สำคัญที่สุดคือผมว่างานที่ดีมัน มันออกไปในสายตาทุกคนได้ได้ไม่ดีขนาดนั้นแน่ๆถ้าเราขาดทีมที่ดีครับขาดผู้ร่วมงานที่ดีเพราะฉะนั้นซ้ายและขวานี่ก็คือคุณไมโลครับโปรดิวเซอร์ของเพลงทุกนาทีที่สวยงามและเอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้เลยอีกหนึ่งคนก็คือพี่โน่นะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มของนนท์เอง
ใครเพิ่มอะไรไหมคะ
ครับผม
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่พี่โน่ไม่ค่อยได้ขึ้นเวที
ดีใจแหละดีใจแทน
ไม่ค่อยอยากขึ้น
ดีใจแทนนนท์ด้วยเพราะว่าเขาทำงานแต่ละอย่างก็คือเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานสูงในการทำงานนะครับ ก็ก็ดีใจแทนเขาคนที่ทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยผมว่าจนถึงจุดหนึ่งแล้วก็ก็ควรจะได้อะไรเอ่อชื่นชมหรือว่าได้อะไรกลับมาเป็นรางวัลก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
อ่า
แล้วตัวล่ะเจ้าตัว
อันนี้คือทางอัลบั้มนะที่ทำอัลบั้มด้วยกันหัวชิ้นงานเพลงครับทุกนาทีที่สวยงามไมโลฮะ
อ่า อ่า
เพลงนี้นะครับก็ บอกเลยว่า เป็นเป็นผลผลลัพธ์จากการที่เหมือนแบบว่าได้เห็นนนท์ณที่ต่างๆ
อ่า
ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับนนท์มานานมาก แต่ว่า
อ่าใช่
เราเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนมีศักยภาพจริง ๆ เป็นหนึ่งในคนในวงการที่มีศักยภาพจริง ๆ เราอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่ามีความท้าทายต่อตัวเขาและโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างใส่สุดในโปรเจกต์นี้ แล้วก็
สุดจริง
ใช่ ก็ขอบคุณนนท์มากครับที่แบบว่า แล้วก็พี่โนด้วยที่ตอบรับ
โอ้เลย
ขอบคุณนนท์ที่ขอบคุณนนท์ที่ เอ่อสู้ไปด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเราก็ผลิตเพลงนี้ออกมาจนมาถึงตรงนี้ครับ
ใช่ อืมสำหรับตัวนนท์ใช่ไหมครับความความรู้สึกก็
นนท์ล่ะ
จริงๆตัวนนท์วันนี้นนท์นนท์ตื้นตันเป็นพิเศษเพราะว่า เอ่อรางวัลที่ทางโตตี้ให้อ่ะเอ่อมันเป็นรางวัลที่เราจะเห็นได้ว่ามันมันมีรางวัลของคนเบื้องหลังอยู่พอสมควรเลยอ่ะไม่ใช่แค่คนเบื้องหน้าเท่านั้นอ่ะแล้วผมก็ ก็เท่าที่ผมมีปัจจัยให้ได้ก็คือทางโตเต้ให้รางวัลผมให้เวลากับคนเบื้องหลังได้พูดกับคนเบื้องหน้าด้วยทุกคนเลย ก็ แค่นี้มันมีความหมายมากครับคือตลอดที่ผ่านมาผมโชคดีตรงที่ว่าเราได้มีโอกาสเข้าชิงอยู่บ่อยครั้ง มีได้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแหละครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปตลอดเลยคือการที่ให้คนเบื้องหลังจริงๆอ่ะได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นว่าจริงๆนอกเหนือจากสองท่านนี้มีนักแต่งเพลงหลายๆคนเลยอย่างเช่นที่ที่นนท์ได้ร่วมงานมีพี่แอมพี่แทนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมาร่วมอ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความหมาย
อ่าพี่แทน
แล้วก็จริงๆพี่ๆทุกคนอ่ะผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่า
พี่เติร์ดพี่โบกี้
ใช่โบกี้พี่เติร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสองคนนี้ก็เราได้ทำงานร่วมกันในอัลบั้มนี้ด้วย ผมผมดีใจอ่ะที่มันเป็นคนเบื้องหลังมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับคนเบื้องหน้าเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คือคนทำงานเหมือนกันนั่นแหละครับมันก็คือคนทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าตำแหน่งของผมอยู่หลังไฟนะตำแหน่งของพี่อยู่หน้าไฟนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายสุดงานมันดีไม่ดีมันมันมันขาดคนหน้าและคนหลังไฟไม่ได้เลย ก็มีความหมายมากๆครับสำหรับรางวัลนี้ก็ขอบคุณปีที่แล้วด้วยปีที่แล้วเขาส่งไปให้ นะครับเพราะว่าผมก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทางโตตี้มากเลยเขาผมเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานการจัดงานให้กับพวกเราทุกๆคนอะไรเงี้ย ก็ดีใจครับนี่เป็นนิมิตหมายอันดีเลยสำหรับวงการดนตรีที่ได้กลับมามี award มีแบบมาพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนช่วงโควิดมันมันทำให้เราเสียศูนย์กันไปอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันสำหรับวงการดนตรีอะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ New Generation ของ T-pop นะ
ค่ะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามอีกไหมคะ
เร็วๆนี้เหรอครับก็จริงๆล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งทำ Not Romantic ออกไปครับก็ได้รับ feedback ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้ก็เฮ้ยถ้าเกิด feedback ประมาณนี้อะไรเงี้ยเราน่าจะลองทำกันอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีที่สนุกนะพี่โน่อะไรเงี้ยก็ยังคงทำงานร่วมกันกับพี่โน่อยู่เช่นเคยอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของปีนี้ก็เดี๋ยวดูโอกาสในกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงานกับใครยังไงบ้างจริงๆตัวผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของชิ้นงานอัลบั้มอ่ะมันยังทำงานได้ดีอยู่เลยอย่างทุกนาทีที่สวยงามอะไรเงี้ยครับเราผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีถัดไปแล้วตัวชิ้นงานยังยังมีการพูดถึงนะครับนั่นเป็น
ครับผม
นั่นนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีอ่ะสำหรับการทำงานของผมในวงการดนตรีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยครับมีมาให้ฟังกันไม่ให้เงียบแน่นอนนะครับกลัวทุกท่านจะเหงากันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอีก ห้าพัน เพลงในปีนี้ด้วยที่ศิลปินรอปล่อยกันก็
เดี๋ยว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 อ๋ออ๋อ
ฝากกันด้วยนะครับขอบคุณทางโตตี้อีกทีนึงฮะ
อ่า
เฮ้ยฝากนี่ไหมฝากงานของไมโลหน่อยไหม ไมโลนี่ตอนนี้เขาแต่งหลายคนมากเลยนะฮะล่าสุดนี่บิลกินบิลกินนะ
ก็ ล่าสุด บิลกินครับเพลงยิ้มทั้งน้ำตาของบิลกินนะครับมีผมแล้วก็เติร์ด
อ่า
Tilly Birds นะครับ
ฝากฝากฝากวง
รวมกัน
Tilly Birds ด้วย
แล้วก็ครับผม Tilly Birds ครับก็ยังมาเจอกันได้ตามเอ่องานเล่นสดต่างๆแล้วก็ฝากเพลงอัลบั้ม It's Gonna Be Okay ด้วยครับอัลบั้มล่าสุดที่ปีที่แล้วของพวกเราแล้วก็ส่วนผลงานใหม่ก็ ติดตามดูนะครับเราซุ่มทำอยู่ครับ
ครับผม
มา มา
สบายมากครับ เอ๊
<laughs>